อยู่คฤหาสน์สีขาวหรู ทำงานรับค่าจ้าง เปิดเงินเดือนเพลงชนม์ทิดา ลูกสาวแท้ๆเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ นั่งเก้าอี้เลขานายกอบจ.ทั้งตระกูลครองหมื่นล้าน หากย้อนกลับไปกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงสำหรับกรณีของตู่นันทิดา ที่เธอนั้นได้รับตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ แต่เธอกลับไม่ลงพื้นที่ในยามที่ชาวบ้านเดือดร้อน จนกลายเป็นดราม่าหนักทำเอาชาวเน็ตพากันขุดคุ้ยข้อมูลของเธอและลูกสาว ที่นั่งเก้าอี้เลขาช่วยคุณแม่ และอีกสิ่งที่น่าสนใจในโลกออนไลน์ แห่พากันไปแชร์กับเงินเดือนของทั้งคู่ ซึ่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับเงินเดือนรวม 75,530 บาท และเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับเงินเดือนรวม 19,440 บาท เรียกว่าเงินเดือนของสาวเพลงไม่ได้มากมายอย่างที่คิด แถมเธอยังต้องคอยดูแลนายกอบจ.ในเรื่องงานต่างๆ สำหรับฐานะของเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะมีธุรกิจในมือหลายแขนง นับรวมสินทรัพย์แล้วนับหมื่นล้านบาทเลยทีเดียว และยังมีธุรกิจอีกจำนวนมากของตระกูลอัศวเหม ที่ปัจจุบันเปิดดำเนินการทั้งสิ้นกว่า 22 บริษัท มีทุนจดทะเบียนรวมทั้งสิ้นกว่า 1,700 ล้านบาท การจากไปของนักธุรกิจและนักการเมือง เอ๋ ชนม์สวัสดิ์อัศวเหม สร้างความโศกเศร้าให้คนในครอบครัว และคนรอบข้างอย่างมาก โดยเฉพาะน้องเพลงชนม์ทิดาอัศวเหม ซึ่งเป็นลูกสาว หลังจากสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักยิ่ง ได้โพสต์ข้อความถึงพ่อเอ๋ โดยได้นำรีโพสต์คลิปที่เคยโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นคลิปพิเศษที่ทำให้ในวันเกิดที่ผ่านมา มารีโพสต์ลง IG Story อีกครั้ง พร้อมเขียนข้อความ หนูไม่เคยรู้เลยว่า เพลงที่หนูทำเป็นของขวัญวันเกิดให้คุณพ่อ จะเป็นเพลงสุดท้ายของเรา ถ้าหนูมีโอกาสอีกครั้ง ได้เดินด้วยกันอีกครั้ง ได้เต้นกับพ่ออีกครั้ง หนูจะร้องเพลงที่ไม่มีสิ้นสุด หนูอยากเต้นกับคุณพ่ออีกครั้งนะคะ โดยคลิปดังกล่าวนั้น น้องเพลงได้รวบรวมภาพความผูกพันกับพ่อมาตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบัน และยังตั้งใจร้องเพลงประกอบคลิปมอบให้กับคุณพ่อด้วย ซึ่งเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นประกอบคลิปเอาไว้ว่า Happy Father Day to my hero ทางด้านเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ก็ได้นำคลิปที่ลูกสาวทำให้ไปโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว และเขียนข้อความว่าความสุข #28 พร้อมแปะอีโมจิหัวใจสีแดง อีกทั้งยังเป็นโพสต์สุดท้ายในอินสตาแกรมของเขา ก่อนที่จะจากไปอย่างไม่มีวันกลับอีกด้วย โดยขณะนี้มีคนดังในวงการบันเทิงต่างเข้ามาแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมาก